สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านสงแมวนะครับวันนี้บ่าวนิดก็จะมาพูดเรื่อง พระนะครับหรือว่า วัตถุมงคลนะครับก็บ่าวนิดเนี่ย เป็น ชาวจังหวัดนครพนมอำเภอธาตุพนมนะครับ แล้วก็มีทางวัดพระธาตุพนมนะครับซึ่งวัดพระธาตุพนมนี่เป็นวัดประจำ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หรือว่าผู้ที่เกิดปีวอกโดยเฉพาะผมนะครับก็เกิดปีวอกนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง พระนะครับ เป็นพระลอยองค์ของวัดพระธาตุพนม ที่จัดทำโดยพระครูพนมปรีชากรขออนุญาตที่เอ่ยนามนะครับ ก็เป็น ด้วยเมตตาของพระอาจารย์นะครับได้สร้างขึ้นมา แจกให้กับ เอฟ ซี ที่ไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ของพระครูพนมปรีชากรนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้รับแจกพระแต่อย่างใดนะครับพอดีเพื่อน ที่ เคยทำงานที่อำเภอธาตุพนมลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้ย้ายสังกัดไป ที่อื่นนะครับก็เลยส่งหมายเลขโค้ดแล้วก็รายชื่อให้ผมเข้าไปรับแทน นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับเมื่อท่านได้รับพระธาตุพนมองค์เล็กนะครับที่เขียน ด้วยยันนะครับยัน เล็กๆนะฮะ นะครับนี่ อยู่ในฐานนะครับเป็น ถ้าผมจะไม่ผิดก็จะเป็น พระคาถาหัวใจพระพุทธเจ้านะครับรอบตัวองค์พระนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับห้อยคอนะครับอันนี้เป็นของเพื่อนนะครับเมื่อท่านไปรับมาแล้วท่านจะได้อยู่สามอย่างนะครับหนึ่งคือองค์พระ อย่างนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ท่านได้รับก็จะเป็น ผึ้งบริสุทธิ์นะครับที่ พระครูไก่ให้มานะครับ แล้วก็ชิ้นที่สามที่จะได้นะครับก็จะเป็นอิฐพระธาตุองค์เดิมที่บดเป็นฝุ่นแล้วนะครับ เมื่อได้สามอย่างมาอย่างนี้แล้วนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นเจตนาของพระอาจารย์นะครับเนื่องจากว่าถ้าท่านอุดที่ฐานองค์พระพระธาตุพนมแล้วนะครับท่านก็จะไม่ทราบว่าอุดด้วยอะไรนะครับด้วยเจตนาของท่านจะอุดด้วยอิฐพระธาตุพนมองค์เดิมนะครับ เมื่อท่านได้มาแล้วนะครับท่านก็ทำการ เปิดถุงนะครับแล้วก็ บรรจุนะครับให้ท่านบรรจุเองนะครับบรรจุอิฐพระธาตุองค์เดิมเข้าไปใน ฐานพระธาตุพนมองค์เล็กนี้ให้เต็มนะครับ ส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ที่หิ้งพระนะครับไว้ทำมวลสารอย่างอื่นได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำ ผึ้งธรรมชาตินะครับหรือว่า น้ำตาเทียนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อุดเข้าไปในใต้ฐานอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไม่อุดนะครับ เพราะมันเป็นของเพื่อนนะครับ อุดเข้าไปตรงนี้นะครับ บีบให้แน่น นะครับ เราก็จะได้องค์พระธาตุพนม อุดด้วยอิฐพระธาตุพนมองค์เดิม แล้วก็สามารถ เลี่ยม ขึ้นคอได้นะครับ องค์สวยมากนะครับ สวยมาก นะครับ องค์เล็กๆสามารถ ที่เราห้อยคอเลี่ยมทองห้อยคอขึ้น ได้เลยนะครับ ก็ นี่ฮะ แบบนี้นะครับ แต่ส่วนผมจะไม่อุดนะครับ ก็เพื่อน ฝากรับอยู่สองท่านนะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านรับได้แล้วนะครับ นี่ พระธาตุพนมองค์เล็ก ฝุ่นพระธาตุพนม อิฐพระธาตุพนมองค์เดิม แล้วก็ ผึ้งนะครับ ที่เอามาจากรังผึ้งนะครับ เป็นผึ้งผมดูแล้วเป็นผึ้งบริสุทธิ์นะครับ ก็ ทำตามที่ผมบอกได้เลย นะครับ ครับ ท่านใดที่สนใจพระรุ่นนี้นะครับ ก็ให้ติดต่อไปที่องค์ ที่พระครูพนมปรีชากรนะครับ ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ ไม่ทราบว่าจะเหลือหรือเปล่า หรือว่าทำเฉพาะจำนวนที่จำกัดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำแค่นี้นะครับนะ เพื่อเป็นแนวทางท่านที่นำไปแล้ว ไม่เข้าใจในความหมายนะครับ ผมก็ มา แนะนำนะครับ วิธีการทำนะครับ ผมคิดว่า น่าจะถูกต้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้องค์พระธาตุพนมคุ้มครองทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ให้ช่องท่านปังปังปังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ